วันนี้ทำกระชัง เลี้ยงหอยขมนะคะ นี่ค่ะกำลังลงกระชังกัน กระชังสำเร็จรูปค่ะ ลงกระชังไว้ เพื่อให้เกิดตะไคร่น้ำแล้วเดี๋ยวก็เอาหอยขมมาปล่อย เพื่อจะได้ หอยขมก็จะได้มีอาหารกิน อันนี้ทดลองเลี้ยงนะคะเอากระชังเล็กมาลง ไม่ได้เอากระชังใหญ่ ทดลองไว้ว่ากี่วันถึงจะมี ตะไคร่น้ำเกาะที่ พื้นของกระชัง
ช่วยด้วยบักฟุกกอด
ตกลงกระชังเรานี่มันกี่เมตรเนี่ย กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรสองเมตรแค่นั้นเองเหรอ ไม่ใช่เราเอามาทดลองอันนี้ทดลองเลี้ยงเฉยๆลูกเราเราทดลองก่อน ก็คือเอามาทดลองเดี๋ยวถ้าถ้าเราเลี้ยงแล้วมันออกออกลูกออกผลเราก็ค่อยขยายกระชัง ฮะ ออกสิก็เดี๋ยวเราก็เอาทางมะพร้าวใส่ด้วยเดี๋ยวเราก็ไปเอาทางมะพร้าวมา ตัดเป็น ก้านเล็กๆ ฉันก็ว่าอยู่ว่าวันนี้ฉันจะหยิบอะไรเธอ ฉันจะหยิบตะกร้ามาใส่ไข่ไอ้เนี่ยไข่ไข่อันนั้นไหมไข่หอยเชอรี่ไหมไปหยิบแล้วหยิบอีกเอ๊ะจะเอาตะกร้าไปตัดแหมบ่คุณน่ะ